จับมือกันมาน่ะแน่นแน่นจริงๆอ่ะนะคะแน่นอีหลีเนี่ยอส่วนกันมาแต่น้ำกันแต่รุ่นแรงน้องสุพินอ่ะคุณมาดามนะคะก็ควร นะคะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาอ่ะให้กำลังใจนะโดยแบบเฮาบ่ได้นัดแนะไผเนาะบ่ว่าไผกันแต่ใดเนาะเจอผู้ใดเขาก็แวะให้เฮ็ดจังนั้นจะไปบ่จังนั้น แปดเดือนกว่าตั้งแต่สิงหาคิดเบิ่งอยู่มาได้จนปัจจุบันซึ่งยายของยายสังอ่ะจะบ้านเขาบ้านหยังกันแหละเนาะหลายๆคนหลายๆพื้นที่อ่าฮะประมาณนั้นสู้ๆกันเด้อส่งกำลังใจจ้ะสู้ค่ะขอบคุณมากมายสู้กันไปเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะยามเฮาเมื่อยเฮาก็พักไปก็ไปตามตามเฮา เฮาผ่านจุดนั้นมาได้เนี่ยบ่ธรรมดาได้ทุกคนเฮาเฮามาหอดมือหอดหอดปัดกล้าพูดเสียงดังเนาะที่เขาเรียกอะไรที่ คนเยอะสถานที่คนเยอะๆโรงเรียนอย่างนั้น ดีจ้าสวัสดีค่ะใครเนาะสวัสดีหลายค่ะขอบคุณมากมายนะคะโอ้ยแว่นตาไอ้นั้นอยู่ไหนเนาะมองโปรไฟล์ก็ไม่ชัดค่ะตัวหนังสือน่าเห็นนะคะแต่ว่ามองหน้าโปรไฟล์ไม่ขอบคุณมากมายนะคะรักรักสู้ไปด้วยกันอ่ะอินเทอร์เน็ตรู้สึกว่าจะมีปัญหาเดี๋ยวเครื่องเชื่อมต่อช้านะคะขออภัยด้วยนะคะก็ไม่เป็นไรถ้าสลุดสายค่ะขอบคุณมากมายนะคะโอ้ยแว่นตาไอ้นั้นอยู่ไหนเนาะมองโปรไฟล์ก็ไม่ชัดค่ะตัวหนังสือน่าเห็นนะคะแต่ว่ามองหน้าโปรไฟล์ไม่ไม่มีเหรียญขึ้นยายสั่งเดี๋ยวนี้มีอยู่สามเสียสามสี่คลิปซึ่งสามคลิปนั้นมีคลิปละสามพันวิวสองสองพันสามพันประมาณนั้นที่ที่บ่มีไม่ได้ตรงนี้ก็ถือว่าเฮาทุกคนในสุดยอดอีหลี <laughs> เฮ็ดต่อไปอ่าพอเสี่ยวเจ้าคือได้อยู่น้ำข่อยโดนเจ้าว่ายากบ่ลูกค้าเจ้าว่าหลายบ่ ลูกค้าอ่าที่เหนียวแน่นอีหลีก็เหมือนก็คือเป็น อ่ารุ่นรุ่นแรกๆที่มานำกันจับมือกันเหนียวแน่นก็คือประมาณว่าอ่าเคยได้ยินเนาะ จังกับมานํกันโอ้ยเป็นเป็นเป็นไอเป็นหวัดอ่าขออภัย เป็นหมดบอกกันเนี่ยเด้อบอกกันไปน้ำกันอันใดจังไดก็บอกกันไปเด้อพอเซียวเด้อ <laughs> บ่ได้อยู่โดนเบิ่งเวลาบ่เป็นหยังบ่อาจจะไปทั่วอยู่แต่สังเกตเห็นหมู่ผู้นั้นผู้นี้โพดจะมีฝนอยู่ประมาณนั้นอ่าหลายๆมันก็จะเป็นเริ่มเข้าฤดูฝนแล้วค่ะก็ตามนั้นเนาะค่ะใครทุกคนก็รักทุกคนแหละค่ะขอบคุณค่ะขอให้แตกล้านโอ้ยอย่าไปคิด ไม่ เป็นความฝันถามว่าฝันมีตัวโน้ตจะมีลิขสิทธิ์เด้อนี่ประมาณประมาณนี้เห็นอันนั้นอยู่สังเกตของยายสามตรงนี้จะจะว่ามีระวังถ้ามีตัวโน้ตคือจะว่ามีบ่มีรายได้เด้อจะว่ามีเหรียญขึ้นยายสั่งเดี๋ยวนี้มีอยู่สามเสียสามสี่คลิปซึ่งสามคลิปนั้นมีคลิปละสามพัน วิวสองสองพันสามพันประมาณนั้นที่ที่บ่มี <laughs> ยายสั่งอะอ่า อ่าน้องสุพินเนี่ยถูกเลยได้ได้คำสั่งบ่แจ้งเตือนไหมว่าให้ออกมาไลฟ์สดอ่ะเนี่ยอย่างของยายอ่ะที่เหนียวแน่นอีหลีก็เหมือนก็คือเป็น อ่ารุ่นรุ่นแรกๆที่มานำกันจับมือกันเหนียวแน่นก็คือประมาณว่าอ่าเคยได้ยินเนาะ จังสั่งรายได้เพราะว่ามันมีตัวโน้ตแลนคือติดลิขสิทธิ์ยายสังก็จะจะรี่ไหมจะลบออกอ่าลบออกแล้วก็จะเอาคลิปนั้นกลับมาโพสต์ใหม่ประมาณนี้เฮ็ดได้วัชรพงษ์เห็นกันอยู่เรื่อยหมายถึงว่าหยังบ่แม่นแต่ผ่านหน้าฟีดบางที่นึงเข้าไปในอ่าในคลิปผู้อื่นในกลุ่มเดียวกันกลับไปพอเล่าในกลุ่มนั้นสิก็ตามแล้วเจ้าก็เฮ็ดคลิปดีเด้อุบลอุบลอ่ะเจ้าเฮ็ดคลิปเป็นธรรมชาติก็เป็นตะเบิงอ่าก็เป็นตะคือเจ้าเจ้าไปเงี้ยวๆจะไปทัวร์อยู่สังเกตเห็นมูผู้นั้นผู้นี้โพสจะมีฝนอยู่ประมาณนั้นอ่าหลายๆมันก็จะเป็นเริ่มเขาฤดูฝนแล้วค่ะก็ตามนั้นเนาะค่ะก็เมิดขึ้นมากเนาะค่ะอ่าเดี๋ยวยายสังกลับไปรับหลานนะคะจังไดก็อ่าให้กำลังใจทุกคนจังไดก็ให้รักษาสุขภาพกันเด้อจักหน่อยฮักก็ได้กินแกงขออนุญาตลงไลจ้าสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ <laughs> เฮ็ดจังนั้นจะไปบ่จังนั้นแปดเดือนกว่าตั้งแต่สิงหาคิดเบิงอยู่มาในจนปัจจุบันซึ่งยายของยายสังอ่ะจับเหนียวแน่นแน่นปึ๊ก <laughs> แล้วก็มาเจอกันกลางทางบ้างอ่ากลางทางแน่อย่างแน่สิจะเป็นแบบอาจจะเป็นแบบเผินๆนะคะแต่แต่แต่ว่าก็ไม่ชีวิตเรียบง่ายเอาจริงๆเลยค่ะคิดถึงไปยังไงมายังไงเนาะค่ะไปยังไงมายังไงเนาะไปยังไงเพื่อนรุ่นหกกับควรนะคะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาอ่าให้กำลังใจนะโดยแบบเฮาบ่ได้นัดแนะไผเนาะบ่ว่าไผกันแต่ใดเนาะเจอผู้ใดเขาก็แวะให้ที่จับมือกันมาน่ะแน่นแน่นจริงๆอ่ะนะคะแน่นอีหลีเนี่ยอส่วนกันมาตักน้ำกันแต่รุ่นแรงน้องสุพินนะคุณมาดามนะคะบอกว่าให้ออกมาไลฟ์สดสวัสดีค่ะ <laughs> พอเซียวสวัสดีพอเซียวนะคะยินดีต้อนรับเด้อพอเซียวกับปังนะคะพอเซียวกับปังช่วงนี้อ่ะทุกคนละค่ะ <laughs> ยายสั่งอ่ะอ่าอ่าน้องสุพินเนี่ยถูกเลยได้ได้คำสั่งบ่แจ้งเตือนไหมว่าให้ออกมาไลฟ์สดอ่ะเนี่ยอย่างของยายเจ้าก็เฮ็ดคลิปดีเด้อุบลอุบลอ่ะเจ้าเฮ็ดคลิปเป็นธรรมชาติก็เป็นตะเบิงอ่ะก็เป็นตะคือเจ้าเจ้าไปเงี้ยวๆแตกล่างอะแตกล่างกันหลายคนเพราะว่าคอนเทนต์เขาแบบเด็กๆสมัยนี้เนาะเขากล้าเฮ็ดกล้าทำละค่ะมันเป็นแบบแบบป้าขอบคุณมากมายนะคะรักรักสู้ไปด้วยกันอ่ะอินเทอร์เน็ตรู้สึกว่าจะมีปัญหาเดี๋ยวเครื่องเชื่อมต่อช้านะคะขออภัยด้วยนะคะก็ไม่เป็นไรถ้าสรุปสักมื้อนี้ก็โอเคมีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงก่อนจะไปรับหลานก็เลยเออนั่งไล่สักสิบยี่สิบนาทีก็ยังดีประมาณนั้นก็ควรน่ะทุกคนเนาะไปเรื่อยแหละประมาณนี้แต่ว่าสำหรับอ่ะยายสังคนเฒ่าแล้วได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วถือว่าสุดยอดแล้ว <laughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะถือเฮาได้แค่นี้ก็ดีแล้วถือขอให้มีจังใดก็ขออภัยเด้อค่ะเว้าผิดเว้าถูกอ่านั่นนั่นแหละค่ะมาก็เป็นหน้าที่ไปรับหลานคลิปก็ลงไปบ้างแล้วก็บ่ได้ค่อยตอบมองเห็นขอบคุณมากมายนะคะไม่เจอกันโดนเลยจ้ามาดามไม่ใช่จะบอกว่าพี่ ใช่ไหมเท่าใดสองมือสามมือมือเศร้าข่อยข่อยบ่พอเจ้ามือว่านข่อยก็บ่พอเจ้าเมื่อเศร้าข่อยเข้าแว่นขยายเดี๋ยวข่อยจังเห็นเจ้าเด้สุพินข่อยถูกมาแม่มูสมัยเรียนมัธยมกับมูสมัยเรียนมหาลัยจะว่าคือกันมูสมัยเรียนมัธยมมันจะแน่นหนาคือแบบจะแรกของมาดามค่ะขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณมากมายใช่ใช่ค่ะขอบคุณมากมายนะคะที่ยังคิดถึงกันเชื่อว่าเป็นคือกันเจ้าหลายค่ะขอบคุณมากมายนะคะโอ้ยแว่นตาไอ้นั้นอยู่ไหนเนาะมองโปรไฟล์ก็ไม่ชัดค่ะตัวหนังสือน่าเห็นนะคะแต่ว่ามองหน้าโปรไฟล์ไม่ไม่ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนยายสั่งทุกคนทุกท่านนะคะ ลุกขึ้นมาไลฟ์สด <laughs> การไม่ได้ตรงนี้ก็ถือว่าทุกคนในสุดยอดอีหลี <laughs> เฮ็ดต่อไปอ่าพอเสี่ยวเจ้าคือได้อยู่น้องข่อยโดนเจ้าว่ายากว่าลูกค้าเจ้าว่าหลายบอก ลูกค้ารู้สึกว่าสวสวัสดีค่ะน้องสุพิน วันนี้รู้สึกว่ามีคลิปหนึ่งที่ เอ ไอ กำลังดันอยู่คลิปอ่าสู้ไปด้วยกันสู้ไปด้วยกันค่ะก็แสดงว่าเน็ตยายสังมีปัญหาว่าเป็นยังไง Wi-Fi เดี๋ยวยายสังใส่ Wi-Fi ด้วยค่ะแต่ว่ากะกับว่ารู้ว่า อ่าเป็นอหย่างเป็นน้ำอากาศหรือเป็นน้ำอันใดนะคะเพราะว่าการเชื่อมต่อมีเป็นกำลังใจนะคะจะไปรับร้านเนี่ยเพราะจะไปเก็บผ้าเก็บผ้าแล้วก็เตรียมตัวไปรับร้านเอามือละสิบยี่สิบนาทีกับพ่อกันอย่างพ่อได้มาเป็นเฮาเฮาทำงานเนาะค่ะพอเซี่ยวขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆไม่ได้ตรงนี้ก็ถือว่าเฮาทุกคนในสุดยอดอีหลี <laughs> เฮ็ดต่อไปอ่าพอเซี่ยวเจ้าคือได้อยู่น้องข่อยโดนเจ้าว่ายากว่าลูกค้าเจ้าว่าหลายบอก ลูกค้ากำลังใจนะคะจะไปรับร้านเนี่ยเพราะจะไปเก็บผ้าเก็บผ้าแล้วก็เตรียมตัวไปรับร้านเอามือละสิบยี่สิบนาทีกับพ่อกันอย่างพ่อได้มาเป็นเฮาเฮาทำงานเนาะค่ะพอเซี่ยวขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆบ่เคยขาดแม่แต่มือเดียวที่ลงคลิปย่างมือบ่ลงกับมีภาพนิ่ง ระยะเวลาแปดเดือนเก้าเดือนเนี่ยประมาณนี้ยายสังก็แบบย้อมเจ้าของจับมือกันมาน่ะแน่นแน่นจริงๆอ่ะนะคะแน่นอีหลีเนี่ยอส่วนกันมาแต่น้ำกันแต่รุนแรงน้องสุพินอ่ะคุณมาดามนะคะบอกกันในเด้อบอกกันไปน้ำกันอันใดจังไดก็บอกกันไปเด้อพอเซียวเด้อ <laughs> บ่ได้อยู่โดนเบิ่งเวลาบ่เป็นหยังบ่ ชีวิตเรียบง่ายเอาจริงๆเลยค่ะคิดถึงไปยังไงมายังไงเนาะค่ะไปยังไงมายังไงเนาะ ไปยังไงเพื่อนรุ่นแบบ สไตล์คือยายสังอ่ะง่ายๆคือจะเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปแบบประมาณนี้เป็นเป็นตัวของเพิ่นเองอ่ะโอเคปังดีเพิ่นเฮ็ดคลิปดีนะคะ <laughs> ดีใจตื่นเต้น ใช่ไหมคะขอให้มีความสุขนะคะคิดถึงไปค้นหาใช่คนที่เราค้นหาหรือเปล่าเนาะไปเรื่อยแหละประมาณนี้แต่ว่าสำหรับอ่ะยายสังคนเฒ่าแล้วได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วถือว่าสุดยอดแล้ว <laughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะถือเฮาได้แค่นี้ก็ดีแล้วถือขอให้มีกล้าพูดเสียงดังเนาะที่เขาเรียกอะไรที่ คนเยอะสถานที่คนเยอะๆโรงเรียนอย่างนั้น ดีจ้าสวัสดีค่ะใครเนาะสวัสดีพ่อเป็นกำลังใจสู่พ่อได้พบปะกับเพื่อนๆสวัสดีทักทายนะคะผู้ใดอีกเนาะผู้หนึ่งอ่ะยายสั่งอันนี้แว่นแว่นออกมาใหม่อ๋อเหนียวแน่นแน่นปึ๊ก <laughs> แล้วก็มาเจอกันกลางทางบ้างอ่ากลางทางแน่อย่างแน่สิจะเป็นแบบอาจจะเป็นแบบเผลอๆนะคะแต่แต่แต่ว่าก็ไม่จะว่าหลายบอกจังไหน <laughs> เจ้าจบเป็นจังไหนอ่าเจ้าเฮ็ดคลิปดีดีเจ้าเจ้ามีอย่างแนะนำข่อยแนะนำมาเด้อห้าข่อยเจ้าเบิ่งเอ๊ะแว่นตายายสังแบบ มองไม่ชัดนะคะดูหน้าขออภัยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพอนั่นแล้วจะลงอีกทีนะคะ อุ้ยถ้าเป็นคุณคนนั้นน่ะใช่ไปประมาณนี้ขอตัวไปกินข้าวค่ะขอบคุณหลายๆได้เลยค่ะได้เลยเพราะว่าย่ายบ่เป็นหยังว่าย่ายกะแค่เอ่อเครื่องกับฟ้าน้ำแน่นได้สิบนาทีแล้วก็บ่เป็นหยังนะคะขอบผู้ใดมีธุระกับไปเฮ็ดเลยพ่อเป็นกำลังใจสู่พ่อได้พบปะกับเพื่อนๆสวัสดีทักทายนะคะผู้ใดอีกเนาะผู้หนึ่งอ่ะยายสั่งอันนี้แว่นแว่นออกมาใหม่อ๋อนั่นล่ะ ประมาณนั้นคือเมื่อเช้าน่ะจะไปเยี่ยมบ้านมู่เขามาจะไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมบ้านแล้วเด้งขึ้นมาปุ๊บไม่สามารถทำรายการนี้ได้ประมาณนี้เป็นอยู่เป็นอยู่สองมือมือใดพาหลานไป อุ่มหลานแล่นแล่นแล่นขึ้นแล้ว <laughs> ประมาณนั้นนะคะอาการก็มีอยู่ก็กินยาไว้ประมาณนั้นนะก็มื้อนี้ก็โอเคมีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงก่อนจะไปรับหลานก็เลยเออนั่งไล่สัก